งานช้างจังหวัดสุรินทร์เริ่มแล้วเห็นคลิปนี้กันตอนกี่โมงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับผู้จะพาทุกคนไปตะลุยกินอาหารร้านเด็ดในงานช้างกันนะครับจะมีร้านไหนบ้างมาดูกันเลยนี่ก็คือคนเยอะมากที่ร้านแรกกับ
ทุกคน เดี๋ยววันนี้ วัน มา
King Octopus ราชาปลาหมึกอันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกสายราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับทุกคนบอกเลยว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้านก็คือเด็ดมากสั่งเป็นไซส์
ร้าน ผู้
M นะครับทุกคนได้เยอะมากบอกว่าปลาหมึกร้านนี้นะครับทุกคนมีความนุ่มเด้งกรอบเคี้ยวเพลินมากเลยครับสำคัญน้ำจิ้มก็คือเด็ดแซ่บมากเลยครับทุกคนเต็ม10ไม่หักเลยด้วยกับกาละแมแม่เกดนะครับทุกคนร้านนี้เขามีให้เราเลือกหลายรสชาติมากๆเลยนะครับได้ดูตอนที่พี่เขายืดนะครับทุกคนมันดูฟินมากคนชอบกินกาละแมแม่เกดรสชาติไหนกันบ้างครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยส่วนภูนะครับกินเป็นรสดั้งเดิมนะครับทุกคนทั้งแบบใส่ถั่วและไม่ใส่ถั่วด้วยนะครับเลยว่ากาละแมแม่เกดก็คือมีความนุ่มนิ่มมากเลยครับทุกคนยืดยาวๆแล้วกินนะครับจะบอกว่าฟินมากนุ่มมากนี่ก็จะเป็นขนมหม้อแกงเพชรยั่งยืนนะครับทุกคนจะบอกว่ามันมีความหอมมันกินไปแล้วก็คืออร่อยมากเลยครับใครยังไม่เคยกินต้องไปลองนะครับทุกคนด้วยร้านนี้เลยข้าวเกรียบเห็ดหอมนะครับร้านนี้เขาทอดใหม่ๆสดๆเลยนะครับทุกคนกลิ่นหอมมากให้เราเลือกหลายรสชาติด้วยนะครับทุกคนมีรสเห็ดหอมมันม่วงโนริสาหร่ายแล้วก็แครอทเกรียบร้านนี้มีความแผ่นบางแล้วก็กรอบมากเลยครับทุกคนบอกเลยว่ากินเล่นๆเพลินๆนะครับเคี้ยวสนุกเคี้ยวมันมากกินแล้วบอกเลยว่าหยุดไม่อยู่จริงๆครับทุกคนได้ซื้อกลับบ้านไปหลายถุงเลยอร่อยมากสำคัญข้าวเกรียบร้านนี้ไม่อมน้ำมันด้วยนะครับด้วยร้านนี้เลยยำเจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับทุกคนนี่มีทั้งยำแล้วก็ทะเลดองเลยนะครับของที่เนี่ยเขาสดใหม่มากยำที่นี่เขามีแบบปลาร้าไม่ปลาร้าด้วยนะครับทุกคนจะบอกว่ากลิ่นหอมน่ากินมากมาสั่งรวมได้ด้วยนะครับทุกคนผู้สั่งเป็นปูม้ากับกุ้งนะครับของที่นี่ก็คือสดมากที่สำคัญนะครับทุกคนน้ำยำก็คือเด็ดแซ่บมากเต็ม10ไม่หักเลยไม่ได้กับใหญ่ยาวนะครับทุกคนที่นี่ทอดใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับเล่นเปล่าๆก็อร่อยเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าจิ้มกับน้ำจิ้มก็คืออร่อยคูณ10ไปเลยด้วยร้านนี้เลยสรวีก๋วยเตี๋ยวลุยสวนร้านเนี้ยเขามีไส้ให้เราเลือกเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนนี่ถ้าให้พูดชื่อไส้นะครับก็คงจะพูดไม่หมดอะเยอะมากบอกเลยว่าอร่อยทุกไส้เพราะว่าพี่ๆเขาทำสดๆใหม่ๆเลยจิ้มร้านนี้จะบอกว่าเด็ดแซ่บมากๆเลยนะครับทุกคนใหญ่ไส้แน่นมากๆเลยครับที่สำคัญนะครับแป้งบางเหนียวนุ่มอร่อยมากและ10
จะ ที่ ต่อ แล้ว ทุก มี บอก ตัว ไข่ ต่อ ร้าน มีให้ ข้าว ได้ ที่ ต่อ ร้าน ของ น้ำ สาม ของ ผัด กิน ต่อ ร้าน แต่บอก น้ำ ชิ้น ชิ้น
บาทเองใครมาเดินงานนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะครับด้วยร้านนี้เลยปังเวอร์คือเวอร์จริงๆครับทุกคนร้านก็คือใหญ่มากมาถึงแล้วก็มาจัดคิมฮอนกันก่อนเลยนะครับทุกคนจะบอกว่าไส้ของเขาก็คือเยอะมากส่วนของตัวแป้งนะครับทุกคนจะบอกว่ามีความเหนียวนุ่มอร่อยมากๆเลยครับทุกคนใครยังไม่เคยลองนะครับต้องไปลองเลยอร่อยมากในส่วนขนมปังเขาก็มีให้เราเลือกหลายไส้มากๆเลยนะครับทุกคนจะเรียกว่าขนมปังไส้ทะลักดีไหมเนี่ยเพราะว่าไส้ของเขาก็คือเยอะมากเลือกกินเป็นเนยนมนะครับทุกคนจะบอกว่ากลิ่นหอมมากตัวแป้งเขาก็มีความเหนียวนุ่มอร่อยมากๆเลยครับทุกคนตัวไส้ก็คือหอมหวานอร่อยมากขนมปังเวอร์ซื้อ4แถม1ด้วยนะครับทุกคนใครยังไม่เคยกินก็มาลองได้เลยนะครับใครรู้บ้างว่าภูกินไปทั้งหมดกี่ร้านคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยอยากให้ภูมาเที่ยวงานช้างอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับทุกคนวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บปิ๊
ต่อ ใน มา พูด มี ใคร